ผ่านมาแล้วอากาศร้อนๆนะครับลองแวะมาชิมเฉาก๊วยกัน วันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ มาจากจังหวัดกำแพงเพชรครับเป็นเฉาก๊วยที่อร่อยที่สุดของภาคเหนือนะครับ วันนี้ได้มาบริการท่านอีกแล้วนะครับ บางคนนั้นไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย แวะเข้ามาเลยครับ แวะเข้ามาดู
ไหนอะไรเราจะทำกู
แวะเข้ามาดูกันก่อนว่าไอ้ต้นเฉาก๊วยนี่เป็นยัง
มีตังค์เลยไหม
มี
ไง หน้าตามันเป็นแบบไหน บางคนนั้นเคยกินแต่เฉาก๊วย
ในการลักคิว
แต่ไม่รู้ว่าเฉาก๊วยก็ทำมาจากอะไร วันนี้ครับนะครับได้มาเที่ยวสนุกสนานด้วย
อันนี้กินว่า
แล้วก็ได้มากินของอร่อยอร่อยด้วย แล้วก็ได้มารู้จัก ต้นเฉาก๊วยด้วยนะครับ เข้ามาดูต้นเฉาก๊วยกันก่อนนะครับ วันนี้เรานำต้นเฉาก๊วยอันนี้คือต้นเฉาก๊วยนะครับต้นเฉาก๊วยเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ
ไป
เข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูได้เลยนะครับ
ไอ้กาอยู่หน้าหน้า
ก็มา
สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยลองแวะเข้ามาดูนะครับ
ใช่เลยดิ
ลองแวะเข้ามาดูกันก่อน แวะเข้ามาชิมแวะเข้ามา
จ่ายตังค์เลยไหม
อ๋อมา
กินกันดู นะครับว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
ไม่ต้องโทร
ของเรานั้นเป็นเฉาก๊วยแท้ เฉาก๊วยแท้นั้นไม่ใช่ยางเฉาก๊วยทำนะครับไม่ใช่ยางเฉาก๊วยทำ